สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนครับ สวัสดี FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้ำครับมื้อ่นี้นะครับผมกุ๊กเคมาลากับบ่าวโจดีไซน์เฮาสองคนจะมาเปิดผู้ติดตามหรือว่าแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเนี่ยครับมากกว่า
ใช 1 ล้าน
1ล้านคนมาแต่ไสแน่
แมนมา
แฟนคลับแห่มาจากไหนกันบ้าง 1 ล้านกว่าคน
แมน แมน
ก่อนอื่นนะครับผมเฮาสองคนกับฝากขอติดตามเพจแล้วก็ช่องของเราด้วยนะครับผมกุ๊กเขมาล่านะครับ
เขมรา
พิมพ์ไปชื่อเดียวเลยนะทั้
อุ๊ ทั้งช่อง YouTube ทั้งเพจ
งเพจ ครับผมกุ๊กเขมาล่าและกระทั่งนี้ก็คือบ่าวโจดีไซน์นะครับผมทั้งเพจทั้ง
กุ๊กเขมรา
YouTube เหมือนกันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์เฮานำเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ อ่า
มาเว้าถึงก่อนก็สิมาเปิดผู้ติดตามอุ๋งอิ๋งว่าจังไดส่งงานมื้อนี้
วันนี้น้องอุ๋งอิงค่ะ ส่งงานจาก Facebook ส่วนตัวน้องเช่นเดิมนะคะ
ครับ
ส่งงานวันนี้ขอบพระคุณที่เอ็นดูหลาฮักแพงหลาตั้งแต่มือแรกจนหอดมือนี้พ่อพ่อแม่แม่กะฮักแพงหลาอยู่ตลอด มือนี้พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจหลาหลายอีหลีจ้าขอบคุณที่บ่ถิ่มบ่ป๋าหลามือนี้หลามีความสุขอีหลีจ้าขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลาขอบพระคุณโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่สนับสนุนหลาขอบพระคุณพ่อโจ
ครับ
แม่นุชย่าสุภาพ ลุงอำนาจ และก็วงสาวน้อย ที่มอบโอกาสให้หลาขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ฮักแพงหลาเด้อจ้า แล้วก็ได้พวงมาลัยด้วยนะแฮชแท็ก
ครับผม
พระอาจารย์แฮชแท็กไลฟ์สดยืนหนึ่งธนดล บ้านฮักน้องอุงอิง พ่อฮักชัยนาทแม่จิราพร
อืม
พ่อท็อป พ่อกำธร แม่ฮักลพบุรี มาลัยด้านหน้าเวที แล้วก็ขอบคุณรางวัลน้ำใจ ด้านหน้าเวทีที่มอบให้ลา และก็สิ่งของมากมายที่มอบให้ลาอีหลาฮัก
อืม
พ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้า นี่ไงอัปเดต
ครับ
มาลัยนะคะ เนี่ยค่ะ ส่งงานทุกวันมันนี้น้องนี่ขึ้นอาเด็กคักเลย
แม่น
เนี่ยชุดเพชรใช่ไหมเนี่ย
ครับ ใส่ชุดเพชร
ใส่ชุดเพชรออกมาส่งงาน
บางทีเป็นช่วงลำเรื่องเนาะใส่ชุดเพชร
ค่ะ
อืม
นี่ไงของกินมากมายของฟงของฝาก
ครับ นี่เห็นในของพ่อกันใช่ครับ เดี๋ยวมาอัปเดตลุคเมื่อคืนเหมือนกัน
ค่ะ
สวยมาก เป็นสาวแห้งทรงฟาล่าพี่น้อง
ป๊าด
ฟาล่าชุดสีน้ำเงินนะ สวยมาก สวยเหมือนดาราท่านหนึ่ง
เนาะเห็นผมทรงแบบทรงปล่อยผมใช่ไหมทรงนี้
ปล่อยผมแล้วก็ดัดรอนเนาะ
อุ้ยเป็นสาวรูปนี้เป็นสาวมาก
รอนใหญ่เนาะสวยสวยสวย เดี๋ยวสิแปลให้เบิ่งว่ารูปจริงสวยเนาะ
ค่ะ
สวยมาก
สาวหน่อยลอยสุดหลายอีหลีพันสุดพู้นแหละ
สวยดูมีออร่า ตั้งแต่เป็นพรีเซนเตอร์ของอันกังน้ำนี่ ใช่ไหม
แมนใช
ออ่ร่ามาก
เป็นสาวแห้งค่ะรูปนี้อุ้ย
สวยเนาะ สวยสวยสวยลุคนี้อ่ะ
แล้ว ค่ะ แล้วบ่าวโจ้ก่อนเราจะไปพูดถึงฝากงานวันนี้เนาะวันนี้วันที่ 17อีหลาก็ได้แช่มือแรงมาให้กำลังใจหลาในเด้อนี่ค่ะ
อ่ะฮะ ครับ
แล้ววันนี้งานที่บ้านปราสาทเบง บ้านปราสาทเบงตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่น้อง
ครับผมสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบเต็มวงแสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการเครื่องเสียงเบสแน่นตึมตึมตึมครับพี่น้องแล้วก็โชว์สุดพิเศษยิ่งใหญ่อลังการทุกคืนนะครับ
เพชรบ้านแพงเต็มวง ใช่ อืม ใช
เอ๊ะมื้อนี้มันจะมีกลุ่มปิดน้ำบอ
่ ใช่ไหม
เห็นบอโจโพส
อยู่ในต้องดูอยู่ในหมอลำ
เอาของบอโจก็ได้เดี๋ยวนะ
วอโจก็ได้
เห็นแวบๆเมื่อกี้เอง
อืม
นี่เด้เข่ากลุ่มขึ้นนี่ครับค่ำคืนนี้พี่แมนมณีวันฟังก่อนใครเมยคักมักเมียเขาในแสดงกลุ่มปิดเนาะ
สาวน้อยเพชรบ้าน อื ม ค่ะ กลุ่มปลี
กลุ่มปิดคืนนี้ใน
นี่ไง
แฟนเพจมีไหมนี่ไง
วันนี้รับเชิญพี่แมนรายวันที่
ครับวันที่17
17 ราคา 129 บาทก็คือกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะคะ
ครับ
เข้าไปซื้อกลุ่มปิดได้นะคะ วันนี้พี่แมนมารีวันเข้า รับเชิญเนาะ
ครับผม
เมื่อยขักหมักเมียเขาแมนมณีวัน
มักเมียเขา ครับอ่ะพี่น้องครับมาเว่าถึง
อ่า
พูดถึงว่าเฮาไปแอบอึ้งคนติดตาม
ใช่
หรือว่าแฟนคลับเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวภายใน1 ปีไหม
ใช่
อย่างเฟซหลักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเฟซของน้องอ่ะเฟซส่วนตัวของน้องนะ
เป็นส่วนตัว
มีคนติดตามมากกว่า 210,000 กว่าคน
200,000 กว่าใช่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะพี่น้อง
แม่นเฟซนี่คือเฟซจริงเลยนะ
เฟซจริงที่น้องสร้างมาตั้งแต่ยังไม่เข้าสาวน้อย
เฟซของอุ๋งอิ๋ง ครับแม่น
อืมนี่ก็คือเฟซ
แล้วก็มีเป็นเพจนะครับเพจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอะไรนะ
เพจอีก แฟนเพจเพจจริง
อุ๋ งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพจจริงเพจเดียว
อ่า ใช่อุ๋งอิง
อุ๋งอิ๋งสาวน้อย นี่อันนี้สีน้ำเงิน
อันนี้ สีน้ำเงินนี่เนาะ
นี่อ่ะ
นี่เนาะ นี่พี่น้องที่มีผู้ติดตาม
เพจนี้ก็มีอันนี้เพจจริงนะครับมีคนติดตาม 74,000
เริ่มขึ้นเรื่อยๆที่ก่อนหน้านั้นน่ะน้องยังไม่สร้างเพจใช่ไหมแล้วมีคนทำเพจปลอมขึ้นมาเยอะมากคนไปติดตามเพจปลอมชื่ออุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเยอะมากตั้งหลายหมื่น
อ๋อ แม่น ทุกมือนี่ก็คนปลอมกันหลายคือเก่า
แมน กันยังมีคือเก่าแต่ว่า
ปลอมยันเงาเขาว่าปลอม่คือค่ะเอารูปน้องมาโพสจนเบิด
ใช เอารูปแล้วก็เอาคำเบ้าของน้องโพสต์เบิร์ด
อัน อีหลี อันนี้คือเพจจริงนะครับมีคนติดตาม
ค่ะ
74,000 คนครับแล้วก็มีเฟซของพ่อแม่อุ๋งอิงน่าจะเป็นเพจเนาะพ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจ
ค่ะ เพจ ใช่
พ่อแม่อุ๋งอิง
พ่อแม่ที่อัปเดตเกี่ยวกับนี่อันนี้120,000เบาโจ
อันนี้ มีคนติดตาม 120,000 คนนะครับก็จะอัปเดต
ใช่
พวกเป็นคลิปเป็นเรื่องราวแต่ว่าเห็นเมื่อนั้นเห็นแม่หน่อยออกมาโพสต์กับว่าสีบอถ่ายหน้าเวทีจะเดินมาลงนี่ก็จะถ่ายเป็นหลังเวทีหรือว่าตามบ้านตามอะไรอย่างนี้
เป็นงานเรื่องของน้อง ตามสถานที่ ต่างๆ
เอามาลงให้ดู
ก็จะลงเกี่ยวกับน้องเนาะ เกี่ยวกับน้องอิง
ครับ
เกี่ยวกับว่าไปไหนมาไหนทำอะไรบ้างอันนี้ก็ไปตลาดมาหรือเปล่าหรือที่ไหนเนี่ยที่ตลาด
ครับผม ครับนี่แหละพี่น้องอ่ะมีคนติดตามนะครับพ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจมีคนติดตาม 120,000 คน
ค่ะ
แล้วก็สิเป็นอันนี้เพจหมดแล้วเนาะ เป็นช่องละกันช่อง YouTube
ช่อง YouTube
ช่อง YouTube พ่อแม่อุ๋งอิงลำเพลิน Official นะครับพ่อแม่อุ๋งอิง
ค่ะ พ่อแม่อุ๋งอิง ก็คือน้องอุ๋งอิงไม่มีช่องนะคะ มีแต่ช่องพ่อแม่นะคะ
ใช่ก็จะมาติด
เพราะว่าน้องก็ส่วนมากก็จะส่งงานในเฟซเนาะ
ครับ
เนี่ย
แมน
อันนี้พ่อแม่ก็เป็นคนทำเองนะคะใคร
ครับผมคนติดตาม 200,000 กว่าไหม
โอ้โห
200,000 กว่า
200,000 เยอะอยู่นะ
ครับ
อันนี้ก็จะอัปเดตแต่ละวันเนาะ
ครับผม
ล่าสุดแม่หน่อยก็ได้ลงบรรยากาศที่อบอุ่น ทีมบ้านฮักน้องอุ๋งอิงมาเที่ยวหาค่ะพี่น้อง
ครับ
บ้านฮักบอกถึงบ้านฮักเข้าบ่ได้เว้าถึงบ้านฮักได้ภูเขาไปอยู่ในบ้านฮักน้องอิงตั้งหลายบาท
แม่อีกตั้งหลาย
อันนี้ยังไม่ได้รวมนะคะอันนี้รวมแค่
ครับ ยอดคนติดตาม
ยอดคนติดตามเพจ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok เนาะ
ต่อนะครับผมเป็นแอปดำนะตอนนี้มีคนติดตามมากกว่า 419,500 คนนะครับ
ต่อแอปดับ โอ้ อันนี้แบบคนติดตามเยอะ
ที่เป็นช่องของน้องเลยนะ
ใช่ นี่ไง อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ย ฉันก็ติดตามอยู่ตลอด
นี่อันนี้เลยชุดนี้ นี่ไงโชว์ให้ดูหน่อย
เนี่ยค่ะ
นี่นะครับเป็นช่องจริงของน้องนะครับ
ชื่อช่องจริง ก็จะรูปประมาณนี้ไหม
คนติดตามอยู่ที่ 419,500 คนนะ
ส่วนมากน้องก็จะมาลงคลิป
น้องก็จะลงคอนเทนต์ลงคลิปให้ดูตลอดครับผมสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางเหมือนกัน
ใช่ ใช่ โฆษณาน้องก็มาลงในนี้นำด้วยค่ะนี่ การโฆษณาการอะไร นี่คือน้อง เนี่ยน้องอุ๋งอิง อันนี้ช่องจริงนะคะช่องจริง
ครับ นี่ละพี่น้องครับพูดถึงว่าเอาแค่นี้ก่อน
อ่ะ
เอาแค่1 2 3 4 5 5 แพลตฟอร์มตรงนี้ไม่ว่าจะเป็น Facebook อุ๋งอิงเพชรบ้านอุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจแล้วก็เป็นอุ๋งอิงเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพจจริงเพจเดียวแล้วก็ช่อง
ค่ะ ค่ะ
YouTube พ่อแม่อุ๋งอิงลำเพลิน Official แล้วก็มีต่อของน้องที่ชื่ออุ๋งอิงรัตนาพรใช่ไหมอุ๋งอิง่
ค่ะ ใช
ชื่ออุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่รวมยอดติดตามมากกว่า1ล้านคน
ล้าน
1ล้านอีหลีเพราะว่าเฟซอุ๋งอิงเฟซอุ๋งอิง 201,000 เพจอุ๋งอิง
อ่า
74,000 เฟซพ่อแม่อุ๋งอิง 120,000 ต่อ 401,000 แล้วก็ช่องพ่อแม่อุ๋งอิง
แสน อ่า แปดแสนเก้าแสนล้านแล้ว
200,000 ล้านกว่า
ค่ะล้านกว่าค่ะพี่น้องอันนี้ไม่ได้รวมกลุ่มนะคะ
ป๊า
แล้วในกลุ่มบ้านฮัก ของน้องอิงก็แสนขึ้น แล้วก็หลายกลุ่มบ้านฮักมากหลายๆกลุ่มอันนี้เราไม่ได้มาพูดถึง
แมน
แล้วก็
อันนี้ยังบ่รวมกับ เขาเรียกว่าช่องหลักของสาวน้อยอีกแล้วก็เพจเฟซของบอสโจอีก
ช่องหลักช่องใหญ่ของสาวน้อยอีก
แล้วก็ไม่รวม
ใช่ ที
ช่อง่ต่างๆของ
มีผู้ติดตาม
ในเครือสาวน้อยอีกรวมๆแล้วก็ว่าเป็นร้อยล้านวะ
ในเครือสาวน้อย แมน
เนาะ
เยอะจริงๆเพราะว่า ช่องส่วนมากที่ลงเกี่ยวกับน้องก็เยอะถ้าค้นหานะ
ครับ เมียนเมียน
ถ้าแฮชแท็กคำว่าอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอาลองดูสิ
อ่ะลองไหมล่ะ ลองดูสักหน่อย
ฉันเคยหาแล้วแฮชแท็กขึ้นเยอะมาก
ใช่ไหม เอาแฮชแท็กในช่อง YouTube ก่อนนะ
ในช่อง YouTube ก่อนอะ
แฮชแท็ก
แฮชใส่แฮชแท็ก
อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
อ่า
แฮชแท็กอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับที่มีคนลงวิดีโอเกี่ยวกับอุ๋งอิงมีมากกว่า
ขึ้น 60,000
61,000 วิดีโอ
โอ้
แล้วก็มีอีกไม่ได้มีอุ๋งอิงเฉยๆอีกแฮชแท็กอุ๋งอิง
แล้ว ต้อง แล้วฉันจะหาแฮชแท็กอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ
อุ๋งอิง แฮชแท็กอุ๋งอิงมีมากกว่า 62,000 รายการ วิดีโอ
ถ้า คำว่าแฮชแท็กสาวอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีวิดีโอ 15,000 กว่าวิดีโอ
อืม
แล้วก็มี600กว่าช่องที่ลงข่าวน้องแล้วก็แฮชแท็กคำนี้แล้วก็จะมีแฮชแท็กไออุ๋งอิงรัตนาพรด้วยนะบ่าวโจ้
อืม อืม
มันจะใส่ได้เยอะไง ดูซิ รัตนาพรเพชรบ้านแพงนี่ไง คนก็ลงวิดีโอประมาณ300กว่ารายการ12ช่องแต่ส่วนมากเขาจะแฮชแท็กคำว่าอุ๋งอิงสาว
อืม อืมครับ อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง แล้วก็อุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อุ๋งอิงใช
แล้วก็อุ๋งอิงเฉยๆ
่ อุ๋งอิงเฉย ว่าใครเนี่ยใครอยากรู้
นี่แหละพี่น้องครับ สุดปังแต่ว่า
สุดปัง
มีอีกเรื่องหนึ่งสิบอกสู่ฟัง
ว่า
คลิปยอดวิวรวมของช่องพ่อแม่อุ๋งอิงลำเพลิน Official เปิดมาได้ปีกว่าๆไปเอาปีไปเอา
เด็ก แมนบอพอกับแม่เราเริ่มเปิดตอนนุ่งเขาสาวหน่อยแมนบอ
ใช่ อุ๋งอิงเข้ามาสาวน้อยเนี่ย เข้าร่วม 21 มีนา
21 มีนา
ก็ปีหนึ่งพอดี
เอ้า ก็เดือนนี้
อันนี้มีนา อันนี้มีนา
21มีนานี้ก็จะครบปี
ครบปี
ยังไม่ถึงปีค่ะพี่น้อง
ยังไม่ถึงปีมียอดชมวิดีโอทั้งหมดนะครับ
คนดูกี่ล้าน
ในช่องของพ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจ เอ้ยว่าไม่แฟนเพจขออภัย พ่อแม่อุ๋งอิงลำเพลิน Official ที่เป็นช่อง YouTube นะครับ
ช่อง YouTube ค่ะ
1 ปีที่ผ่านมามียอดเข้าชมมากกว่า 72,461,766 ครั้ง
โอ
ป้าเกือบ100 ล้าน
้ยนั่นแหละแล้ว
นี่เฉพาะของพ่อแม่อุ๋งอิงนะเอาเข้าไปซองสาวหน่อยปอ
ใช่ถ้าช่องใหญ่นั่นแหละเขาจะว่า
สาวน้อยช่องใหญ่ไหม
อ่าอันนี้ส่
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
องเพลงไปด้วยปะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ่า เนี่ย
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ช่องใหญ่มียอดเข้าชมมากกว่า
ปาด
1,452 ล้านครั้งครับ
อ่ะ
ของแท้อีดี
ของแท้นี่ค่ะพี่น้องเขาจะดูตรงนี้นี่ตรงนี้
เขาจะดูตรงนี้ กดให้เพื่อนเบิ้งแน่ครับพวกกดมันจะอยู่หน้าอันนี้เลยไหมกลับมาตรงนี้ใหม่นี่ อันนี้นะ
อันนี้หน้าช่องแท้
ถ้าเป็นหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมากดให้เบิ้งเป็นหน้าช่องเนาะหน้าช่องสาวน้อยจะมีคำว่านี่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรามากดตรงนี้ที่มันเป็นลูกศรกดเข้ามาจะไม่เห็นหน้านี้เป็นรายละเอียดนะครับ
อ่า
ยอดชมวิดีโอทั้งหมดตั้งแต่ทำมามันจะอยู่บรรทัดล่างสุดนะครับ
อ่า ข้างล่างสุด
ก็คือ 1,452 ล้าน
โอ้
กว่าคน
ย อ่ะ
ปื๊ดพันล้านปัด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 
ปื๊ ด สุดยอด
อืม
แล้วส่วนมาก ถ้าเราจะดูยอดวิวสูงสุดเราจะดูตรงไหน เนี่ยพ่อโจก็จะแยก
ใจเหมือนกัน
อันนี้ไว้อยู่นะ
อืม
เนี่ยเขาแยกยอดวิวของน้องอิงเพลงน้องอิงไว้อยู่
ก็เหมือนทำเป็น list ไว้นั่นแหละเป็น playlist
list ไว้ โอเคเอากับหูแล้วเนาะ
นี่ล่ะพี่น้องว่าถึงว่า
ว่ามีคน
ทั้งยอดรวมดูวิดีโอทั้งยอดคนติด่ตามอ่ะช่องใหญ่เนี่ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีคนติดตามมากกว่า2,470,000 ครั้งแล้วมีอีกช่องหนึ่งอีกนะที่เป็นช่องเพลงโดยเฉพาะเลยสาวน้อยลำเพลินน่ะ
ใช ติดตาม 70,000 ครั้ง
อินดี้เรคคอร์ดที่เพิ่งเปิดมา
ใช่เพิ่งเปิด
มีคนติดตาม 269,000วิดี
โอ้โห
แล้วก็ยอดชมมากกว่า 49 ล้านครั้ง
ค่ะ
ถือว่าปังอีหลีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปีนี้ฤดูกาลนี้และปีหน้าเชื่อว่าจะปังต่อเนื่องแน่นอนอุ๋งอิ๋งสิดังไปอีกหลายสิบปีเลยแหละเนาะ
ใช่ ค่ะ
อ่ะ
นี่ไงวิดีโอยอดนิยมของสาวน้อยเพลงอุ๋งอิ๋งหอบฝันมาหลังหานขึ้นอันดับหนึ่งเลยพี่น้อง30
ครับ อืม
ล้าน
อืม
นี่ไง นี่ไง
ครับ
หูยแต่เพลงเดียวนี่ก็สุดยอดแล้วเนี่ย
ครับผม
อืม
นี่แหละครับพี่น้องนี่ก็คือข่าวสารเรื่องราวที่สุดทึ่งมากๆสำหรับสาวน้อยมหัศจรรย์ที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ใช่ แมน
ที่เฮาสองคนได้นำมาฝากพี่น้อง FC แฟนคลับนะครับถ้าเป็นผู้ใดกำลังชมคลิปนี้อยู่เนาะชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราสองคนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อไปเนาะเมื่อนี้กุ๊กเขมราชนะครับบ่าวโจ้ดีไซน์ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
อืม ใจ แม น ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ